สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการเปิดบันทึกตำนานก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับ ทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางททบห้าครับ ขอเรียนให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เพิ่งจะได้ชมรายการของเราให้รับทราบกัน ว่าทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางททบห้าเรามีนัดกันด้วยรายการเปิดบันทึกตำนานครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปเปิดตำนานหลวงพ่อพองจิตตปุณโญแห่งวัดเพชรดอนยาง อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิครับ ท่านเป็นพระที่มีเมตตาบารมีธรรมสูง สมถะสงบเสงี่ยมเรียบร้อยน่าเลื่อมใสยิ่งครับ เรื่องราวท่านจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมกันครับ
เป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อๆมาจากอดีตการโบราณโบราณนานมาแล้วว่า บนแผ่นดินที่ราบสูงของประเทศไทยของเราหรือที่เรียกกันว่าภาคอีสานนั้น ประชาชนคนทั่วไปในภาคพื้นนี้ไม่เคยมีจิตใจที่เสื่อมคลายจากศรัทธาที่มั่นคงในพระบวรพุทธศาสนา ถึงแม้จะมีคำกล่าวกันว่าคนอีสานนั้นตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจะมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะอัตคัดด้วยเป็นเพราะภูมิประเทศไม่ค่อยจะอุดมสมบูรณ์เหมือนกับพื้นที่ในภาคอื่นๆเขา แต่ทว่าจิตใจที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานั้นมั่นคง และได้ช่วยกันจรรโลงให้พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่ปรากฏชัดแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโดยทั่วไป รายการเปิดบันทึกตำนานในวันนี้ใครที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมได้ไปสัมผัสกับวิถีแห่งธรรมะจากพระภิกษุสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารูปหนึ่งซึ่งท่านเป็นคนในท้องถิ่นที่ราบสูงหรือว่าเป็นคนที่ถือกำเนิดเกิดในภาคอีสานนี้โดยแท้ ที่กล่าวถึงนี้ก็คือหลวงพ่อพลองจิตตปุญโญหรือท่านพระครูวิจิตรวชิรธรรมวัดเพชรดอนยางตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ หลวงพ่อพลองจิตตปุญโญนั้นเดิมมีชื่อว่าพลองอ่อนศรีสุข เป็นบุตรโยมพ่อพรหมและโยมแม่มาอ่อนศรีสุขท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พอศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น สิบ ค่ำเดือน สาม ปีเถาะเวลาตอนเช้าประมาณ เจ็ดนาฬิกายี่สิบ กว่านาที โยมแม่บอกว่าพอพระบิณฑบาตกลับไปแล้วก็คลอดพอดี ท่านเกิดที่บ้านทองคำพิงตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิชีวิตเมื่อแรกเกิดนั้นหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าลำบากมาก ท่านจะประสบกับความลำบากอย่างไรนั้นสักครู่เราจะมาติดตามกันต่อพักชมโฆษณาก่อนนะครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัด หลวงพ่อได้กรุณาเล่าให้รายการเปิดบันทึกตำนานได้ทราบว่าตั้งแต่แรกเกิดมานั้นท่านลำบากเนื่องจากสุขภาพไม่ดีเป็นโรคร้ายที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเป็นโรคตะพ่าน ถึงกับตาย เดชบุญที่มีหลวงพ่อด้วงโมกสิริท่านเป็นพระที่ตาบอดทั้งสองข้างแต่ว่ามีวิชาแก่กล้าโยมได้ไปนิมนต์ให้ท่านมาปัดเป่าให้โรคก็หายไปโยมจึงได้ยกให้เป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อด้วง ซึ่งท่านก็ให้ความรักและให้ความเอ็นดูเป็นอย่างดี ในช่วงวัยเยาว์ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงสิบขวบนี้ โยมพ่อโยมแม่ได้เลี้ยงดูทนุถนอมมากไม่ให้ใครมาด่าไม่ให้ใครมาตีเพราะว่าถ้าหากว่าใครด่าตีเมื่อใดก็จะเกิดล้มป่วยแทบจะเป็นจะตายทุกที จำได้ว่าเมื่อมีอายุได้เจ็ดขวบได้เข้าโรงเรียนที่โรงเรียนวัดทองคำพิงซึ่งมีครูชื่อครูฉันฉายสอนให้เขียนเลขท่านเขียนไม่ได้ก็เลยถูกครูทำโทษโดยใช้กิ่งไม้ฝรั่งตีที่ขา เรื่องแค่นี้ทำให้ท่านล้มป่วยไปโรงเรียนไม่ได้เป็นเดือนๆโยมต้องไปขอร้องครูไม่ให้ครูด่าตี แต่ท่านก็ไม่อยากจะไปโรงเรียนเพราะว่ากลัวครูจะทำโทษอีกกลัวว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยและอีกประการหนึ่งกลัวครูจะให้ไปยืนอ่านหนังสือให้ฟังเพราะว่าท่านเป็นคนติดอ่างมาตั้งแต่กำเนิดจนในที่สุดบรรดาคุณครูก็ได้ไปปลอบโยนถึงที่บ้านและรับรองว่าจะไม่ด่าตีอีกท่านจึงได้ไปโรงเรียนเป็นปกติและก็ไม่ชอบที่จะขาดโรงเรียนด้วยแล้วท่านก็เรียนจนจบชั้นประถมปีที่สี่เมื่อมีอายุได้สิบสามปี เมื่อจบชั้นประถมปีที่สี่แล้วหลวงลุงแจ่มหรือว่าท่านพระครูวิชิตชัยธรรมกิติโสภโนซึ่งเป็นพี่ชายของโยมแม่นำไปฝากเรียนต่อชั้นมัธยมที่ศาลาหลวงพ่อกล่ำบ้านเพชรอยู่ห่างจากบ้านทองคำพิงประมาณห้ากิโลเมตรสมัยนั้นการสัญจรไปมาลำบากมากถนนหนทางไม่มีทางเป็นทางเกวียนและมีสภาพเป็นป่าดงรกทึบพ่อแม่เป็นห่วงเกรงว่าจะเป็นอันตรายก็เลยไม่ให้ไปเรียนต่อให้อยู่ช่วยทำงานที่บ้าน แต่ก็ไม่ให้ทำงานหนักตรากตรำอะไรนัก ให้ช่วยถูบ้านถูเรือนหุงข้าวต้มแกงเลี้ยงควาย ทำไร่ไถนาทำสวนบางครั้งก็เคยติดตามพ่อแม่ไปตัดต้นไม้มาเผาเป็นขี้เถ้าเอาไปขายโดยเขาจะเอาไปผลิตเป็นสบู่ลายเป็นสินค้าในสมัยนั้น จากการขายขี้เถ้าก็รวบรวมเงินได้ประมาณสามร้อยบาทเอาไปซื้อที่นา จึงได้มีที่อยู่อาศัยที่ทำกินเป็นของตัวเองไม่ต้องเช่าเขาอีกพออายุได้ประมาณสิบห้าปีโตเป็นหนุ่มก็ได้ช่วยภารกิจพ่อแม่ได้อย่างเต็มที่เพราะเห็นถึงความลำบากยากจนจึงไม่เกเรพยายามขยันหมั่นเพียรช่วยงานพ่อแม่ทำให้มีรายได้ค่อนข้างดีขึ้นจนซื้อที่นาได้ห้าแปลงถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่โตนักแต่ก็ทำข้าวได้ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่ากระสอบ ด้วยความมานะบากบั่นขยันขันแข็งต่อการงานไม่เคยประพฤติตนไปในทางที่ไม่ดีไม่เบียดเบียนใครไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตขนาดพ่อให้ฆ่าไก่ทำอาหารก็ไม่ยอมฆ่าเพราะมีความสงสารมัน และก็ไม่เคยกินไก่เลยจนกระทั่งบวชเพราะกลัวว่าจะถูกต่อว่าว่าดีแต่กินและโยมแม่ก็ไม่กินเนื้อสัตว์เหมือนกัน นอกจากปูกับปลาเท่านั้น เหตุที่น้อมใจมาสู่เพศสมณวิสัยนี้ก็มีความสนใจดูหนังสือธรรมะอยู่เสมออ่านจำได้อย่างแม่นยำรวมทั้งหนังสือสวดมนต์เจ็ดตำนานยกเว้นสวดมาติกากับบังสุกุลสองสูตรนี้โยมแม่ไม่ให้ท่องเพราะกลัวว่าคนจะตาย แม้ถึงปีที่เตรียมการบวชหนังสือนวโกวาทอ่านจำได้ทั้งหมดจนกระทั่งถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามจึงได้ทำการอุปสมบทเมื่อวันอาทิตย์ที่แปดพฤษภาคมตรงกับวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนหกปีขานโดยบวชที่พระอุโบสถวัดโคกสว่างตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิโดยมีท่านพระครูพิษภัทรธรรมเป็นพระอุปชาพระครูวิชิตชัยธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ องค์การศึกษาอำเภอพระอาจารย์ปราโมทเป็นพระอนุสาวนาจารย์ปัจจุบันท่านเป็นพระครูปราโมทศรีลคุณและเป็นเจ้าคณะอำเภอบำเหน็จนรงค์ ท่านผู้ชมครับเมื่อได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วเหตุการณ์ของชีวิตและงานในพระพุทธศาสนาของหลวงพ่อพลองจะเป็นเช่นไร พักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท โฟร์ เอส Studio จำกัด เมื่อบวชแล้วตั้งแต่พรรษาแรกถึงพรรษาที่สิบสามท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดบ้านเกิดของท่านเองคือวัดทองคำพิง โดยได้ช่วยหลวงลุงแจ่มกิติโสภโนหรือว่าท่านพระครูวิชิตชัยธรรมก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆรวมทั้งกุฏิสงฆ์พระอุโบสถและได้ร่วมกันปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆมากมายหลายสิ่งหลายอย่างและในพรรษาแรกนั่นเองท่านก็สอบได้นักธรรมชั้นตรีที่สนามสอบวัดเพชรภูมิสุวรรณวนารามพศสองพันห้าร้อยหกพรรษาที่สี่สอบได้นักธรรมโทพศสองพันห้าร้อยแปดพรรษาที่หกสอบได้นักธรรมเอกและในปีนี้หลวงพ่อก็ได้ล้มป่วยลงโดยมีอาการที่เข้าใจกันว่าถูกคุณไสยมีความรู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียคล้ายๆกับว่าจะไม่มีลมหายใจแต่ก็พยายามทำจิตใจให้เข้มแข็งเข้าไว้อาศัยระลึกถึงพระพุทธคุณเป็นอารมณ์และใช้คาถาจากการเรียนมาซึ่งหลวงพ่อหรั่งท่านเป็นพระอายุกว่าแปดสิบปีสอนให้ไว้ ใช้คาถานี้ภาวนาโรคภัยก็ค่อยๆทุเลาลงแต่ก็ไม่หายขาดพยายามรักษาตนเองบ้างให้ผู้อื่นช่วยรักษาบ้างพอค่อยยังชั่วไปปีสองปีก็กลับมาเป็นอีกเพราะมีคนบงการทำให้เป็น ในที่สุดตกลงใจจะหนีวัดไปอยู่ที่อื่นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก พรรษาได้สิบสี่พรรษา พอดีพระอุปัชฌาย์คือท่านพระครูพิษภัทรธรรมตอนนั้นท่านเป็นเจ้าคณะตำบลอยู่ที่วัดเพชรภูมิสุวรรณวนารามขาดพระสอนนักธรรมและ สวดพระปาติโมกข์ จึงได้ให้โยมทายกอูบรักงามไปนิมนต์ให้หลวงพ่อให้ไปอยู่ด้วย จึงได้ตัดสินใจไปอยู่ช่วยพระอุปัชฌาย์ของท่านซึ่งขณะนั้นท่านก็มีอายุเจ็ดสิบปีแล้วต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าท่านก็ได้ถึงแก่มรณภาพไปในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกถึงพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าก็ได้เดินทางไปรักษาตัวที่วัดบ้านโนนระเวียง โดยมีท่านพระครูสังฆทานหรือว่าหลวงพ่อพรหมซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงในทางรักษาโรคภัยไข้เจ็บท่านก็ช่วยรักษาให้ด้วยความเมตตาอาการของโรคก็หายไปเป็นปกติ อาการโรคของท่านเป็นเป็นหายหาย ครั้งหนึ่งเคยไปรักษาตัวที่วัดหลวงพ่อบอนตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ท่านก็ได้ให้การรักษาให้ด้วยจิตเมตตาและได้รับการฝังตะกรุดทองคำเพื่อเป็นการป้องกันอวิชชาที่มีคนเขาทำให้เจ็บป่วยเท่านั้น อยู่ประมาณเดือนครึ่งก็หายดี ใกล้เข้าพรรษาก็ต้องกลับมาเข้าพรรษาอยู่กับพระอุปัชฌาย์ตอนออกพรรษาในช่วงปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้เกิดป่วยขึ้นมาอีก ท่านก็เลยย้อนกลับมาอธิษฐานจิตที่วัตถุโบราณที่วัดบ้านทองคำพิง ท่านบอกว่าฝันเห็นคนแก่มาบอกยาให้ ท่านจึงได้เอามาต้มกินในที่สุดก็หาย ต่อมาคนที่ทำคุณไสยและมีคนอื่นช่วยทำด้วยได้ตายไปตามๆกัน โรคร้ายจึงได้หายเป็นปกติจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้จัดการตั้งศพพระอุปัชฌาย์ เมื่อได้พระราชทานเพลิงศพแล้ว ท่านก็ได้จำพรรษาที่วัดเพชรภูมิสุวรรณวนารามอีกหนึ่งพรรษา ในวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บรรดาญาติโยมบ้านดอนชะแงและทางหย่อมหนองยาง จึงได้นิมนต์ให้หลวงพ่อพลองไปอยู่ที่วัดเพชรดอนยาง มีพระเณรติดตามมาด้วย สามสิบหก รูปด้วยกัน เหลือพระอยู่ที่นั่นเพียงสี่รูป ในขณะนั้นวัดเพชรดอนยางนี้มีเพียงกุฏิไม้หลังเดียวกับศาลาไม้อีกหลังหนึ่งเท่านั้น พระเณรต้องอยู่ด้วยกันอย่างแออัดยัดเยียด จึงต้องจัดสร้างกุฏิหลังเล็กๆขึ้นอีกสองหลัง ในปีต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับอนุญาตให้สร้างวัด และเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปีเดียวกัน ได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดชื่อวัดเพชรดอนยาง และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดเพชรดอนยาง ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุได้ สี่สิบ ปี พรรษาที่ ยี่สิบ และเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เพราะว่าเอาพระอุโบสถสำรองเป็นหลักฐานยื่นขออนุญาตมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากนั้นก็ได้ร่วมกับบรรดาญาติโยมและผู้มีจิตศรัทธา ช่วยกันก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ พัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรือง สร้างแทงน้ำและต่อกระแสไฟฟ้าเข้าวัด สร้างพระอุโบสถ โดยได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สอง เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และทำการยกช่อฟ้าเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สร้างเสร็จภายในเวลา สอง ปีกับอีก สิบ เดือน และได้จัดงานผูกพัทธสีมาพระอุโบสถเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ต่อมาได้จัดสร้างกุฏิสงฆ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ หลวงพ่อพลองได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ และในวันที่ เก้า ธันวาคม ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ทำพิธียกช่อฟ้าโดยมีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้า ร้อยสามสิบเอ็ด วันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้วางศิลาฤกษ์เมรุ โดยสร้างพร้อมกับโรงครัว ห้องน้ำสองชั้น และโรงมหรสพ สร้างพร้อมกันสี่อย่าง และต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้วางรากฐานสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทจำลองขึ้น โดยมีพระราชมงคลมุนี เจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานดำเนินการก่อสร้าง และในปีเดียวกันนี้เอง คือเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม ที่สำนักการศึกษาวัดเพชรดอนยาง ความจริงแล้วหลวงพ่อท่านสอนมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ ที่วัดทองคำพิง และต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ทำการวางศิลาฤกษ์มณฑป
หลวงพ่อที่บอกว่าจะหลวงพ่อกำลังก่อสร้างนะครับจะมีโครงการก่อสร้าง สถานที่นะครับ
คือหนึ่งศาลาบำเพ็ญกุศล ของทางวัด และก็กุฏิอันเป็นที่รับรองของ พระสงฆ์ซึ่งยังไม่เพียงพอ เพราะมันเป็นกุฏิเก่าชำรุด และก็ประการที่สามก็คือว่า ศาลาชาปนสถานที่สำหรับที่สวด งานศพนั่นแหละ อีกส่วนหนึ่งก็จะไป สร้างที่ศาลาและกุฏิที่บ่อน ไปสร้างมณฑปที่บ้านทองคำพิงที่บ้านเกิด โดยเฉพาะรวบงบประมาณไม่น้อยกว่าสิบล้าน ไม่จะตั้งหนึ่งหมื่นล้าน
และในปีถัดมาคือเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลวงพ่อพลองได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูสัญญาบัตรพัดยศชั้นโทที่พระครูวิจิตรวชิรธรรม หลังจากนั้นมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้วางศิลาฤกษ์มณฑปครอบวัตถุโบราณที่วัดบ้านทองคำพิง นอกจากการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ มากมายหลายสิ่งหลายอย่างในบวรพุทธศาสนาแล้วหลวงพ่อพลองหรือว่าท่านพระครูวิจิตรวชิรธรรมยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาเล่าเรียนของเยาวชนลูกหลาน ท่านก็ได้จัดสรรปันส่วนปัจจัยที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้บริจาคมาและเหลือจากการก่อสร้างเอาไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆ มอบให้เป็นค่าอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียน และยังได้บริจาคทุนทรัพย์ช่วยเหลือโรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์อีกด้วย นี่คือเรื่องราวของพระสงฆ์ผู้เปี่ยมไปด้วยศีลสมาธิปัญญาและมีเมตตาธรรม มีกรุณาธรรม แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในท้ายที่สุดนี้ ใครขอเชิญชวนท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนาน ได้ร่วมกันรับคำพรอันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัว จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพลอง จิตตปุญโญ หรือท่านพระครูวิจิตรวชิรธรรม เจ้าอาวาสวัดเพชรดอนยาง ตำบลบ้านเพชร อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ โดยพร้อมเพรียงกัน
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอเมหิโตทินังเปตนังอุปกปติเอเจตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสวิตุสเพปุเรนสังกปาจันโตปนัสโสยตามณิโชติรโสยตาสปีติโยวิวัจันตสุปโรโอวินัสสตุมาเตภวตวันตรายโยสุขีทีกายโกภวิวาทนสิรินิจังอุตตาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังวรังพรใดอันที่เป็นไป ตามที่ทุกคนที่มีความปรารถนาเพื่อความสุขความเจริญที่บรรดาพุทธศาสนารับรองขอสิ่งพรนั้นจงเป็นที่สำเร็จแก่ซึ่งบรรดาทุกคนทุกคนเถิดนะ
สาธุ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อพองจิตตปุณโญแห่งวัดเพชรดอนยาง อำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นพรอันประเสริฐที่มอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมจะติดตามรับชมรายการเปิดบันทึกตำนานได้ทางททบห้าทุกวันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกาครับ สำหรับวันนี้ต้องจากกันแล้วครับผมวิชิตปิยกุลวัฒน์ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ
มาปฏิเตติติจังติติกมังติติกติตังติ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 โกยรันตรันตวติติบนตินมตาติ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  ติติ
สา
เก็บตัดมันไม่ติดอยู่ใน ปีก็วันก็คืนก็คืนก็นั้นก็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  อะอะอุสวหายะจิตโตโตภวะสุโต ระ อายันภายในโมยันตุรุภายใน เกิดการจากความทำ โกมีคงราศีบาการกแข่งขันบาเตระนัง ไปก็ปีเข้าวันเข้าคืนเข้าคืนเข้า ตะกังสัพพุสักขังสัพพังสัพพังสัพพุสักขังสัพพุสักขัง สัมพุทธะ โลกัสสะ